หนึ่งในฉลามที่หายากที่สุด และถูกขนานนามว่า ฟอสซิลมีชีวิต นั่นก็คือฉลามกอบลิน มันสามารถพบได้ในมหาสมุทรทั่วโลก โดยเฉพาะในเขตน้ำลึกที่ระดับ 200 ถึง 1,300 เมตร หรือเขตทไวไลท์โซน และเขตมืดสนิท ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แสงแดดแทบส่องไม่ถึง จุดเด่นของมันคือ จมูกที่ยาวและแบน ซึ่งเต็มไปด้วยตัวรับสัญญาณไฟฟ้า ทำให้สามารถตรวจจับเหยื่อที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นทรายได้ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ขากรรไกรของมันสามารถยืดออกมาได้ด้วยความเร็วสูง ทำให้สามารถตะครุบเหยื่อได้อย่างแม่นยำ ลักษณะฟันของมันเรียวยาวและแหลมคม เหมาะสำหรับจับสัตว์น้ำที่มีลำตัวนุ่ม เช่น ปลาหมึก หรือปลาตัวเล็กๆ และแม้จะดูน่ากลัว แต่มันเป็นนักล่าที่เคลื่อนที่ช้า และใช้วิธีซุ่มโจมตีมากกว่าการว่ายไปไล่ล่าเหมือนฉลามทั่วไป โดยรวมแล้วฉลามกอบลินคือนักล่าลึกลับจากยุคดึกดำบรรพ์ที่แฝงตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร